หนังเรื่องนี้ที่ ได้รับเกียรตินะคะเชิญมาเป็นกิตติมศักดิ์เนี่ยก็คือ เห็นว่าเป็นหนังที่มีคุณค่าที่ส่งเสริมในเรื่องของ เยาวชนนะคะค่ะให้เด็กได้รู้จักความรักความผูกพันที่พ่อแม่คนที่สองคือคุณครูเนี่ยมีต่อต่อเขาค่ะ ในบทได้รับมอบให้เป็น ตัวแสดงที่เล่นเป็นเจ้าของโครงการ ของกระทรวงศึกษาธิการค่ะที่เป็นผู้บริหารระดับรองอธิบดีกรมสามัญศึกษาเป็นเจ้าของโครงการตั้งโรงเรียนสหศึกษาขึ้นมาค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อย นะคะเพื่อนำนักเรียนหญิงนักเรียนชายมาเรียนรวมกันค่ะแล้วได้พิจารณาบทแล้วเนี่ยว่าเป็นบทที่มีคุณค่าค่ะนะคะเป็นการสร้างสรรค์สังคมซึ่งหนังประเภทนี้หาดูได้ยากนะคะเมื่อผู้ผลิตเนี่ยได้ให้เกียรติแล้วก็ ทำเพื่อประโยชน์ให้กับสังคมพร้อมที่จะให้ความร่วมมือค่ะถ้าหนังเรื่องนี้เนี่ยสอนวัยรุ่นและเยาวชนให้เดินไปในทิศทางที่เหมาะสมที่ถูกที่ควรชี้ให้เห็นความเกเรเป็นอย่างไรนะคะชี้ให้เห็นความ ถูกต้องเหมาะสมเป็นอย่างไรนะคะก็คิดว่าวัยรุ่นและเยาวชนนั้นมีสมองที่จะเลือกแล้วก็ปฏิบัตินะคะ ถือว่า หนังหรือว่าสื่อเนี่ยจะมีอิทธิพล ต่อการที่จะปรับเปลี่ยนแนวความคิดของ เด็กๆและเยาวชนได้นะคะเมื่อหนังเรื่องนี้ฉายออกมาแล้วเนี่ยเชื่อว่าจะทำให้วัยรุ่นและเยาวชนเนี่ยได้คิดขึ้นมาอีกเยอะนะคะในความ ที่เป็นวัยใสวัยบริสุทธิ์แล้วก็มีคนที่รักและห่วงใยอย่างแท้จริงคือคุณครูทั้งจะดูแลเรื่องวิชาการเรื่องกิริยามารยาทเรื่องความประพฤติต่างๆค่ะคนเรานะคะถ้าไม่มีครูก็คงจะ เดินไปไม่ถูกทิศทางเท่าที่ควรนะคะเพราะฉะนั้นครูคือผู้ที่มีพระคุณอย่างสูง กราบไหว้เคารพบูชาแล้วเราจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะก็ขอให้ลูกๆเยาวชนได้เห็นนะคะเพราะว่าบางทีเราอาจจะละเลยเด็กรุ่นใหม่อาจจะยังไม่ให้ความสำคัญตรงนี้มากนักนะคะหนังมอแปดไปดูกันนะคะแล้วจะเห็นว่าความรักที่บริสุทธิ์ของครูรุ่นเก่าๆนะคะเชื่อว่ายังมีอยู่ในรุ่นนี้โดยจิตวิญญาณของความเป็นครูที่รักลูกศิษย์นะคะก็ขอให้ สังคมไทยนะคะได้มองเห็นความกตัญญูรู้คุณตรงนี้ค่ะ